คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำเลขดับนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย 2 ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักสิบบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2567 สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน 3 สูตร ก็จะได้เลขดับ 3 เลข แต่ละสูตรดับมาแล้ว 59 งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 ใช้แถวที่ 3 บวกด้วยแถวที่ 10 2 ครั้ง บวกด้วยแถวที่ 16 และบวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ ปักหลักสิบบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 4 บวก 4 เป็น 8 8 บวก 4 เป็น 12 12 บวก 9 เป็น 21 21 บวก 0 เป็น 21 ก็จะได้เลขดับ 1 เลขท้าย 2 ตัวบน งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ออก 9 7 1 ไม่ตรงกับ 9 ดับปักหลักสิบบน เป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก2ตัวบน 3 6 ได้เลขดับ 6 6 ก็ไม่ตรงกับ 3 ดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่ 1 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบน งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 7 บวก 3 เป็น 10 10 บวก 3 เป็น 13 13 บวก 6 เป็น 19 19 บวก 1 เป็น 20 ก็จะได้เลขดับ 0 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 ใช้แถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 9 บวกด้วยแถวที่ 14 บวกด้วยแถวที่ 19 และบวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ ปักหลักสิบบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 0 เป็น 9 9 บวก 3 เป็น 12 12 บวก 0 เป็น 12 ก็จะได้เลขดับ 2 เลขท้าย 2 ตัวบน งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ออก 9 7 2 ไม่ตรงกับ 9 ดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก 2 ตัวบน 36 ได้เลขดับ 0 0 ก็ไม่ตรงกับ 3 ดับปักหลักสิบบนเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่ 2 นี้เราจะได้เลขดับปักหลักสิบบน งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 2 เป็น 9 9 บวก 2 เป็น 11 11 บวก 1 เป็น 12 ก็จะได้เลขดับ 2 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ 567 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 9 และบวกด้วยแถวที่ 10 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขดับ ปักหลักสิบบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 4บวก0เป็น 4 4บวก6เป็น 10 10บวก1เป็น 11 11บวก4เป็น 15 ก็จะได้เลขดับ 5 เลขท้าย 2 ตัวบน งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ออก 9 7 5 ไม่ตรงกับ 9 ดับปักหลัก10บนเป็นงวดที่ 1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆ เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมา ที่ออก2ตัวบน 36 ได้เลขดับ 2 2 ก็ไม่ตรงกับ 3 ดับปักหลัก10บนเป็นงวดที่ 59 ติดต่อกัน มาดูกันครับว่าสูตรที่ 3 นี้เราจะได้เลขดับปักหลัก10บน งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ7บวก3เป็น 10 10บวก1เป็น 11 11บวก1เป็น 12 12บวก3เป็น 15 ก็จะได้เลขดับ 5 ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ดปักหลักหน่วยบนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด 0% 10 เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ย ไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียว แถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ ซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ โดย Line ID ของผมนะครับ @619hlvru มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร 092-273-9598 ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยไลน์ ID ของผมนะครับ @812cxwqb มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ